สวัสดีชาวโลกครับ โลกมา โลกหมา โลกคน โลกมนุษย์ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะเปิดไพ่นะครับ ทำนายหรือว่าคาดเดาความเป็นไปของคนเกิดวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่สิบเจ็ด ก็นับไปเจ็ดวัน ก็คือวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับ ผมไม่ได้ อ่า เหมือนชาวบ้านเขาทำ ก็คือว่า ทำไมไม่จันทร์ถึงอาทิตย์เลยทีเดียวแล้วก็ทุกคนเลย ไม่ครับ ถ้าเหมือนคนอื่นก็ได้เท่าคนอื่น เผลอๆไม่ดีเท่าคนอื่นก็ด้วย เพราะนั้นทำเป็นทางของตัวเองไปเลยดีกว่า อ่าครับ ตัดไพ่ขอตั้งจิตนิดนึง กรีดไพ่เป็นครึ่งวงกลมครับ ต้องค่อยๆปรับนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ทำมาหากินผม ประมาณนี้ครับ นะปั๊บสิบใบนะครับ สาม สี่ หมกกันอยู่แถวนี้เหรอ ห้า หก ไม่ออกเหรอ เจ็ด ตกผมไม่ได้หรอก แปด เก้า สิบ ผิดกฎระเบียบไปเนี่ย ไม่เป็นครึ่งวงกลม เป็นการหยิบไพ่ที่เละเทะมาก ไม่มีครับ ไม่มีกฎระเบียบบอกครับ ไม่มีมาตรฐานอะไรบอก มาตรฐานอยู่ตรงนี้ ครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ในรอบสัปดาห์ เจ็ดวันไปเลย หมายถึงเสาร์อาทิตย์เราหยุดใช้ชีวิตเหรอ เราไม่ได้หยุดใช้ชีวิตนะ เพราะเราใช้ชีวิตทุกวัน เพราะฉะนั้น นั่นแหละ วันนี้ไปเลย นับไปเจ็ดวัน ก็คือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสาม อ่ะ ไพ่ใบแรก Lover อ่าฮะ เปิดสิบใบเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยทำนายทีเดียว ด้วยเวลาจำกัดน้อยนิด เราไม่สามารถ เฮ้ย แฮงแมน ทำไมนายมาจังเลยอะ เมื่อวานนายก็มานะ วันพฤหัสอะ พาคนสุนขนพองสยองก้าวเลยนะ เมื่อวานก็มีแปดไม้เท้านะครับ จำได้ ก็มองดีเหรอ เออ <laughs> อันนี้ตัวที่สิบ จริงมันก็ต้องต่ออันนี้แหละ แต่ว่า พื้นที่มันน้อยนะครับ อ่า นะครับอ่ะดูภาพรวมภาพรวมเราดูจากไพ่ใหญ่ก่อนหนึ่งสองสาม มีไพ่ใหญ่อยู่สามตัวไพ่ใหญ่ในด้านบวก นี่ กลางๆอันนี้ นี่มันต้องกลับหัวดิไพ่แฮงอ่ะ แต่ใครอยากเข้าใจทำไมเขาต้องกลับหัวด้วยเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังวันหน้า อันนี้ดูนี่ก่อนนะครับ อันดับแรกเรื่องการงานดูที่ไม้เท้าเป็นหลักอ่าหนึ่งไม้เท้าอ่าหกไม้เท้า แล้วก็แจ็คไม้เท้า ก็หมายความว่า งานที่คุณทำอยู่อ่ะตอนเนี้ย ที่ยังไปได้อยู่คือ โดดเด่นนิดนึงคือหนึ่งงานราชการเห็นไหมครับเลขหกอ่ะมันจะลักษณะมันเฉยๆเพราะฉะนั้นราชการ จะเช้าชามแกงหม้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ต้องไปสนใจมัน เนี่ยเออหรือบ่อยนี่อีกใบหนึ่งไพ่งาน เพราะนั้นงานราชการรัฐวิสาหกิจอ่าไปอยู่ขนส่งการขับรถการเดินทางงานขนส่งนู่นขนส่งนี่ยังเป็นไปได้อย่างสบายๆ นะครับแล้วก็แปดไม้เท้าซึ่ง ใน เอาความเป็นจริงดีกว่าเอาความเป็นจริงครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยน ตอนนี้ทำงานอย่างเดียวมันแค่พอกินแต่มันไม่พอใช้ และคำว่าพอ ผมว่ามนุษย์สิบคนเนี่ย แม่งน่าจะมีเก้าคน ที่ไม่เคยรู้กับคำว่าพอจริง เอ้ยนอกเรื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องงานนะการขยายเกินเติบโตผมว่าไม่มันไม่ขยายไม่เติบโตแล้วล่ะเพราะว่าดูจาก ไพ่เนี่ยจากแฮงเนี่ย ผมตีความว่าถ้าคุณมีการงานที่ ทำอยู่แล้วก็ดีอ่าแต่ทีเนี้ย ตอนนี้งานมาต่อเรื่องเงินเลยอ่ะเรื่องเงินมีสิบเหรียญใช่ไหมครับอ่ามีสามเหรียญนะครับ ดูจากภาพรวมไอ้ตัวเนี้ย Lover นี่ถ้าเราไม่ได้รู้เรื่องความรักก็แปลว่ามันมันเป็นเรื่องที่ คาราคาซังครึ่งครึ่งกลางๆอยู่กับเราเนี่ยแม่งโคตรน่าเบื่อแต่ไปไหนไม่ได้แต่เลิกไม่ได้อ่ะนะครับ อ่าอันนี้ การงานสัมพันธ์กับการเงินตรงที่ว่าไอ้อย่างหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันคือการเงินที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเงินที่ ความสามารถเฉพาะหรือพรสวรรค์อ่านะครับ ซึ่ง มันอาจเป็นงานที่คาดไม่ถึงหรือว่าคนไม่ค่อยทำกันอ่ะอย่างสมมุติว่าเป็นประชาชนสายรับเก็บขยะ อ่าขายของเก่าอ่าดูส้วม แม่งใช่หมดคือไพ่แฮงแมนนะอาชีพเขาเป็นอย่างนี้อาชีพที่คนทั่วไปไม่ค่อยทำ มันไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่เกี่ยวไม่ไม่ค่อยทำถ้าคนไม่ค่อยทำถ้าคุณไปทำด้วยพรสวรรค์และความสุขคุณก็ได้เงินชนะคนอื่นชนะเลิศแน่นอน ดูจากการเงินสิบเหรียญสิบเหรียญไม่เป็นที่มันเหมือนของตายอ่ะการเงินครอบครัวธุรกิจครอบครัวหรือว่า ฐาน ของคุณดีอยู่แล้วมันก็ดีคุณมีงานที่รายได้ดีอยู่แล้วมันก็ดีของมันอยู่งั้นแหละครับนะครับแล้วก็ เหรียญอีกอันหนึ่งคือการเงินนี้สามเหรียญเนี่ยสามเหรียญคือการเงินที่มันเป็นเงินที่แบบความสามารถพิเศษหรือพรสวรรค์หรือเรียกว่าเงินเสริมอะงานเสริมอ่า ไองานเสริมอะมันได้งานมันได้เงินมากกว่ามากกว่างานประจำ แต่ตอนเนี้ยผมบอกเลยเลยว่าถ้าถ้าคุณคิดว่าเป็นงานเสริมมันจะเป็นงานเสริมตอนนี้คุณคิดไว้เลยแม่งเป็นงานจริงแล้วมันจะได้เป็นงานจริงมีงานจริงและได้เงินจริงเพราะนั้นถ้าคุณจะต้องทำอะไรแล้วว่าคุณต้องทำแบบ มืออาชีพอะเพราะคุณหนีไม่รอดอย่างไพ่ที่มันบอกเนี่ย เบื่อเบื่อครึ่งครึ่งกลางๆคลากระสังมันก็แปลว่า แม่งไม่ค่อยอยากทำอะโคตรอยากออกดูจากไพ่นี้นะเออโคตรอยากออกดูจากไพ่นี้กูแม่งชีวิตเป็นวงกลมหรืออะไรก็แล้วแต่อยากออกกูทำไมแม่งเฉยชากูทำดีไม่เคยได้ไม่ต้องไปสนครับ เพราะถ้าคุณไม่อยากทำคุณก็ออกเลิกแล้วคุณไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าคุณยังต้องทำอยู่ใช้กฎผมครับสู้ไม่ได้ก็เป็นพวกแม่งไปเลยก็คือว่าคุณต้องทำอยู่แล้วนี่คุณหนีไม่ได้อยู่แล้วนี่เพราะฉะนั้นคุณต้องสนุกไปกับมันเลย ทำให้มันเป็นสนุกไปเลยเพราะว่าเราหนีไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรบนความอึดอัดบนความทุกข์ความเครียดแม่งมีประโยชน์สู้ไม่ได้เป็นพวกมันเลยกูจะทำให้มึงใช้กูไม่ทันเลยกูจะทำให้แม่งแบบมึงต้องจำกูไปเลยอ่า นี่คือการงานแล้วก็การเงินที่จะเข้ามานะครับอย่างอ่ะเจ็ดดาบเนี่ยเลขเจ็ดของไพ่ยิปซีมันเป็นเลขนำโชคเพราะฉะนั้น ถ้ามีเจ็ดดาบอ่ะ ตอดเล็กตอดน้อยโกงนิดโกงหน่อยได้แต่อย่าโกงจริงโกงเยอะนะไม่ได้นะมันไม่มันให้โชคแค่ช่วงจังหวะคือตอนนี้มันมีคนเจ้าเล่ห์คนเอาเปรียบอ่าผมยกตัวอย่างอาชีพผู้ขนส่งอะ ไรเดอร์แล้วกันอ่ะเห็นเห็นน่ะแม่งก็มีพรรคพวกมีเส้นมีสายอะไรกันน่ะ ได้วันละพันวันละพันวันละพันวิ่งกี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ หักค่าน้ำมันย่างหักนู่นหักนี่อะไรย่าง ปั่นปั่นอย่างเดียว นั่นขนาดเด็กเส้นนะถ้าไม่เส้นน่ะเออร่อนกันไปเถอะไปจอไปล้อเฮ้ยนอกเรื่องอย่าเดี๋ยวค่อยพูดกันเรื่องนี้ ประสบการณ์ผมเยอะ การเงินการงานไปแล้วความรักความรักอ่ะความรักยังไม่ต้องเอาสุขภาพก่อนเนี่ยถ้าเป็นแฮงขึ้นมาเนี่ยอยู่ใต้ตัวเราเนี่ย ไอ้โรคที่มัน โรคเป็นโรคกรรมคือโรคที่เป็นแล้วหายากโรคที่เป็นแล้วไม่มีสาเหตุโรคที่อยู่ๆแล้วแม่งก็จู่โจมเลยเออเพราะฉะนั้นถ้า สุขภาพคุณน่ะอย่าคิดว่ามันจะแข็งแรงนะ ปั่นตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงคืนทะลุไปตีสี่ตีห้าอีกวันหนึ่งอ่ะทำไปแล้วมันไม่ได้เงินอ่ะได้เงินแต่มันไม่ได้ใช้อ่ะจะทำทำไมอ่ะเพื่อคนทั้งหลังอ่ะ เออก็แล้วแต่เรื่องนี้ค่อยมาคุยกันนะครับ ก็ สุขภาพมันจะการจู่โจมคุณมันถึงวาระแล้วไพ่กงล้อนี่มันผมคิดว่ามันเป็นวาระมันครบรอบ ที่ชีวิตจะเปลี่ยนหรืออะไรจะเปลี่ยนแต่ถ้าคุณไม่อยากโดนบังคับเปลี่ยนคุณก็ต้องตั้งขึ้นมาเองตั้งกรอบตั้งวิธีใหม่ตั้งวิถีชีวิตใหม่เพื่อเปลี่ยนมันคุณจะได้ควบคุมได้ถูกไหมครับว่าคุณตั้งเองแต่ถ้าคุณปล่อยให้ไปตามโชคตามชะตาอะไรเงี้ยคุณควบคุมไม่ได้บางทีแม่งจะเรื่องซวยๆมาหานะเออ ความรัก คาราคาซังครึ่งๆกลางๆรักซ้อน รักแอบแก้ผ้ามาเงี้ยไม่ใช่ความรักหรอก <laughs> จริงๆเพราะฉะนั้น ยอมรับความจริงกันก็ได้นะครับว่าตอนนี้ผมถามจริงมีใครตอบได้มั้งว่าคบกันเพื่ออะไรเอาช่วงอายุตั้งแต่ สิบหกเลยที่มีเป็นแฟนกันตั้งแต่อายุสิบหก หมายถึงว่า ภาพรวมนะอายุสิบหก สิบเจ็ดก็มีแฟนกันจนถึงอายุสามสิบ สามสิบห้ามีแฟนมีแฟนกันนะมีคู่กันรักกันอยู่ถามจริงเหรอว่ารักกันจริงเปล่าถามจริงๆเหรอมีกันและกันไปทำไมลองถามตัวเองดูดิ จริงเปล่า ทุกอย่างจะผ่านเราไปได้ทุกอย่าง ทุกปัญหาทุกอะไรก็ จะหลุดพ้นจากชีวิตเราไปได้ ก็คือการสู้ความจริงยอมรับความจริงไปจบแค่นั้นเองครับอืม อ่า เวลามันมีน้อยมีน้อยไม่ใช่เวลาผมมันมีเยอะแต่การถ่ายมีน้อยโทรศัพท์ผมมันคงตกรุ่นอ่ะ มันโพสต์แล้วมันไม่ไปเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ว่าการงานแม่งดีดคือคุณต้องดีดต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอด การงานมันสัมพันธ์กับการเงินคุณทำมากกว่าหนึ่งอย่างคุณเอาพรสวรรค์คุณมาทำไองานประจำแม่งโคตรน่าเบื่อคุณก็หางานที่มันผ่อนคลายที่คุณทำแล้วมีความสุขมาเป็นอีกเพิ่มอีกหนึ่งงานขอย้ำนะครับอย่าคิดว่าเป็นรายได้เสริมแม่งเป็นรายได้จริงไปเลยเชื่อผม อ่าวันนี้อ่าเมื่อวานที่หกถูกหวยออกอ่ะ ผมก็บอกแล้วอย่าเล่นหวยมึงต้องเอาจริงเพราะมึงบอกว่าเล่นมึงก็เล่นก็เลยไม่ถูกไง <laughs> บวกเข้าไว้ครับยิ้มเข้าไว้ครับชีวิตอ่ะความทุกข์มันกลัวรอยยิ้มเพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรเลวร้ายเพื่อกับเรื่องสุขภาพหรืออาจจะเป็นกรรมเก่าอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีแน่ถ้ามีการหลั่งน้ำตาหรือสูญเสียอะไรก็แล้วแต่ทำให้ใจแป้วแสดงว่า ไพ่มันทำงานแล้วสิ่งที่ไม่ดีมันผ่านไปแล้วสิ่งดีมันจะกลับเข้ามา แต่ในโลกของความเป็นจริงที่เขาเรียกกันว่าทุนนิยมคือมึงต้องมีทุนหนาไม่ต้องสนใจแม่งหรอก คุณทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันระดับใหญ่เกินที่เราจะไปทำอะไรได้เราไม่ต้องสนใจมัน นะครับอ่า ผมไม่เป็นกำลังใจให้ใครอะครับ เพราะมันเป็นได้คำพูดแต่ถ้าอยากเป็นกำลังใจอะมาฟังผมพูดหรือมามาขอร้องให้ผมบำบัดอ่ะอันนั้นน่ะผมช่วยได้จริงๆพูดเรื่อยเปื่อยอย่าไปพูดเลยครับมันไม่มีความสุขมันไม่ได้หลงจริง ฝากไว้ว่า ชีวิตต้องสู้ คุณจะสู้แล้วคุณรู้จักศัตรูไหมศัตรูคุณคือใครคุณสู้แล้วคุณไม่รู้จักศัตรูแล้วคุณชนะเขาได้ยังไงถามตัวเองอยู่ว่าชีวิตต้องสู้อ่ะสู้กับอะไรอยู่สู้ไปทำไมสู้แล้วได้อะไร อ่าขอบคุณนะครับเวลา พอดีพอดีขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ